ใครเป็นคนกัด ลักกี้มึงหรือเปล่า ใช่มึงไหม หรือมึง มึงหรือเปล่า ใช่ไหม นี่นี่ใช่ไหมนี่นี่แตกนี่นี่นี่ไฟฉายแตกนี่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  มันใช่ไหม มันเป็นฝีมือม่าหรือเปล่า มันใช่ไหม มันเป็นฝีมือมึงไหม ไม่ต้องมาลุกมา นั่งดีๆนั่งดีๆมันใช่ไหม เนี่ย เนี่ยเนี่ยเนี่ยใครทำ หืม กี้เปล่า ใครกี้ไหมไอ้กี้มาไปไหน ใช่มึงไหม ใช่ไหม จีม่าเป็นคนทำหรือเปล่า มันเป็นความผิดของจีม่าหรือเปล่า ใช่ไหม ใช่ไหม ถ้ากัดเขาหน้าอีกนะโดนตีนะจีม่า